นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าหนักหนาสาหัสมากการสร้างคน นักเรียนลูกๆฟังไว้เลยนะว่าถ้าลูกๆผ่านกิจกรรมนี้ไปได้สุดยอดมาก นะครับ เอาลูกๆจะกลายเป็นคนที่คิดเป็นเลย นะฮะและนั่นคือสิ่ง ที่ประเทศชาติเรากำลังขาดอยู่ในขณะนี้แล้วที่ โรงเรียนเข้าโครงการนี้ก็คือต้องการให้เป็นอย่างนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่คาดหวังไว้อย่างมากเลยรู้ว่ามันจะหนักจะเหนื่อยนะครับนะแต่ก็จะลองให้ก้าวเข้าไปเหมือนกันครับโรงเรียนกลับใหญ่เจอปัญหา ลูกศิษย์ท้อถอย นะฮะเพราะว่าพอเจออะไรหนักๆเข้ามาปั๊บบางคนบอกถอนตัวได้ไหม เคยตั้งคำถามกับเขาว่าถ้าให้ถอนตัวจะถอนไหมถอนไปประมาณ10 กว่าคนครับ นะฮะมี <laughs> นะครับแต่ก็ต้องคอยปลอบเขาไว้อยู่และตอนนี้ ก็คิดว่า จากที่ดำเนินการมานะครับนะ ตลอดระยะตอนนี้คิดว่าลูกๆของกลับใหญ่เนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยน นะครับแล้วคนที่เริ่มท้อกลับไปว่าตอนนี้เริ่มสู้ นะฮะเริ่มสู้แล้วแล้วก็คิดว่าเราจะเดินกิจกรรมนี้ต่อไปได้นะครับ ของกลับใหญ่ ฝากลูกๆไว้นิดนึงนะฮะวันนี้สารตึกมาให้บทเรียนนะ เพราะว่าปีหน้าเราจะเป็นธีมแบบนี้ นะครับก็คือเราจะสร้างธีมละเราจะไม่ปล่อยนักเรียนสเปะสปะอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่มันสเปะสปะนี่คือบทเรียนที่ครูอยากจะให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละคนแต่ละคนแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันที่มันหลากหลายอย่างเงี้ยมันมีวิธีการมีแนวทางอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ครูวางเขาไว้ตั้งแต่ต้นเลยตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ แต่ปีหน้าเราจะเป็นธีมแล้ว นะครับนะอย่างที่ลูกๆถามว่าทำไมเราไม่เป็นอย่างของสารตึกทำไมเราไม่เป็นอย่างของธีรศาสตร์เขานะฮะทำไมเราไม่เป็นอย่างของรัตนาเขาปีหน้าจะเป็น นะฮะแล้วก็ คาดว่าเราจะมี แรงฮึดที่ดีด้วยเพราะว่าเรื่องที่จะทำปีหน้าเรามีข้อมูลอยู่เยอะแหล่งข้อมูลเราเยอะมาก นะครับก็ฝากไว้เลยเรื่องอ้อย นะครับนะเรื่องอ้อยปีหน้าจะทำเรื่องอ้อยฮะนะกลับใหญ่ทำเรื่องอ้อย 100% เลยนะครับนะก็มีแหล่งข้อมูลเต็มที่เพราะฉะนั้น เดี๋ยวฝากลูกๆไว้คิดต่อเลยนะฮะโอเค
เมื่อเช้าลูกๆเป็นไงบ้างครับครูสรรเสริญครับ
ลูกๆจริงๆแล้วกลับใหญ่เนี่ยนะครับก็คือ ให้เขาทดลอง present เมื่อวานนี้ ก็ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่4 กลุ่ม 3 กลุ่มหรือ4 กลุ่มประมาณนั้นนะแต่ก็มีหลายๆคนที่เขากังวล นะครับนะกังวล อย่างมากเครียดกับการที่จะนำเสนอนะครับนะอย่างสูงเลยแต่ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรวันนี้เป็นเพียงแค่เบื้องต้น ที่อยากจะให้เราก้าวไปสู่กับการทำงานให้มันสำเร็จขึ้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ให้ถามให้พูดให้คุยถามในช่วงเวลาไม่ได้เดี๋ยวช่วงพักเที่ยงเนี่ยนะครับโค้ชอาจจะว่างๆอยู่หนูเข้ามาถามได้นะครับ นะครับก็อยากจะฝากเอาไว้วันนี้เท่าที่เห็นก็ตอนนี้เริ่มกลับสู่สภาพเดิมแล้วอย่างที่หมูเห็นแล้วนะครับนะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับครูสรรเสริญครับ